สวัสดีค่ะ ป้อมใจเลิฟเลิฟเอง วันนี้นะคะเราจะไปทริปเชียงคานด้วย2ล้อกันค่ะทุกคน เป็นทริปแรกเราจะเรียก EP นี้ EP ที่1 เที่ยวทั่วเลยด้วย2ล้อกัน เราจะไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะทุกคน น้ำมันเราเติมอยู่ที่ 60 บาทนะคะ เต็มถังค่ะ แต่เราก็จะ มีขวดสำรองไว้เผื่อมันไปหมดกลางทางนะคะทุกคน ทริปนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปเชียงคานด้วยรถยนต์น่ะก็จะเดินทางประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ถ้าจากในเมืองไปเชียงคานแต่เราอ่ะขี่มอไซค์ไปอ่ะประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆเลยทุกคน เพราะว่าเราแวะตลอดทางค่ะ เราต้องถ่ายรูปก่อน ถึงไหนเราก็เห็นที่ไหนสวยเราก็จะไปแบบขอถ่ายรูป เขาก็ให้ถ่ายรูปนะ ใจดีมากๆเลย เจ้าของศาลาเฟืองตรงเนี้ย ทุกคนเราเห็นเพจของ คืนวานที่คิดถึงนะคะ เขาแชร์เพจ เป็นกุศโลบายของร้านก็คือกาแฟแล้วแต่จะจ่ายนะคะ ช่วยน้องที่โรงเรียนบ้านแพมบกนะคะอำเภอปายสร้างสนามฟุตบอล แล้วก็กำแพงกั้นน้ำค่ะ ด้วยงบ 60,000 บาท พี่เขาก็จะมาฝังตัวอยู่ที่เชียงคานนะคะ ถึงวันที่ 26 มีนานี้นะคะทุกคนกาแฟแล้วแต่จะจ่ายเนี่ยคือเราตั้งใจแบบอยากช่วยสมทบทุนนะคะ ก็คือเรามาถึงเชียงคานเลยด้วย2ล้อ พิกัดของพี่เขานะคะจะอยู่หลังโรงเรียนเชียงคาน วิจิตรวิทยาค่ะ อยู่แถวแถวต้นทางถนนเชียงคานเลยค่ะทุกคน ก็ไม่ไกลจากถนนเชียงคานมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาช่วยสมทบทุนนะคะ 26 มีนานี้พี่เขาจะกลับแล้วนะ อยากจะบอกว่าตื้นตันมากๆเลยเราทำได้นะทุกคน EP หน้าเราจะไปภูเรือไป ดอยอีมู